เราต้องรีบออกไปเดี๋ยวนี้องค์จักรพรรดิ
ตกลง ข้าหวังว่าเจ้าจะได้ในสิ่งที่ปรารถนานะลูกชาย
เป็นยังไงบ้างเย่เอ๋อ เจ้าจัดการกับพวกเขาเรียบร้อยหรือยัง ท่านพ่อ องค์จักรพรรดิกำลังเสริมกำลังจะมาในไม่ช้า เราต้องรีบออกไป ไม่มีทางให้หนีหรอก เจ้าตั้งใจก่อกบฏหรอหญิงเยี่ย รีบพาองค์จักรพรรดิออกไปจากที่นี่เยี่ยเอ๋อ แต่ท่านพ่อ รีบออกไปเดี๋ยวนี้ คนอย่างเจ้า คิดว่าเจ้าสามารถรั้งข้าไว้ด้วยตัวคนเดียวหรอหญิงเยี่ย เทพอินทรีสยายปีก พอแล้ว ขัดขืนไปก็ไร้ประโยชน์ รีบไป ท่านต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะท่านพ่อ เจ้าคนเดียวไม่พอที่จะหยุดเราหรอก หืม พวกเขาฝ่าเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว แต่ข้าไม่เหลือให้ตายแล้ว ดูเหมือนเจ้าเลือกฝั่งผิดนะ หญิงเยี่ย ท่านพ่อ ไม่ต้องสนข้า รีบพาจักรพรรดิออกไปจากที่นี่ เจ้าไปตายได้แล้ว
สารเลว
ข้าจะสู้กับพวกเจ้าทุกคน นั่นคือวิธีที่ถูกต้อง กลับมาแก้แค้นข้าสิ
หญิงเย่ อย่าให้เขายั่วโมโหเจ้า เจ้าจะปล่อยให้การเสียสละของพ่อเจ้าต้องเปล่าประโยชน์หรอ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ